แผลเป็นแผลในโพรงจมูกเลย
สุขภาพไม่ดีภูมิแพ้ใช่ไหม
ไซนัส เป็นแผลในโพรงจมูกครับ
แผลเลยเหรอ
ก็น่าจะไซนัสครับไซนัสอักเสบ
ที่โพรงจมูก
ไซนัสอักเสบครับแล้วเป็นอะไรอีกครับ
คอ ก็เป็นไตค่ะไต
โรคไตด้วยครับ
โรคไตอีก
ครับมีอีกไหม
มีอะไรอีก
คือการเงินแล้วก็ลูกชายติดเหล้าติดยาค่ะหลวงพ่อ
การเงินครับ
การเงินไม่ดี
ลูกชายใช่ไหม
ติดหนี้ติดหนี้
อ๋อครับลูกชายติดหนี้เยอะครับ
ไม่ใช่
หรือ
หนูติดหนี้แต่ลูกชายนะติดเหล้าติดยา
อ๋อ อ๋อลูกชายติดเหล้าติดยาครับ
ปัญหาครอบครัวคือลูกมีปัญหา
ครับ ครับ แล้วก็มีคลอดและเสียชีวิตไปหนึ่งคนครับ
ค่ะ
คลอดออกมาผู้หญิง
มีแท้งกี่คน
ผู้หญิง
อ๋อครับ
ไม่แท้งค่ะหลวงพ่อก็สายรกพันคอค่ะ
สายโรคพันคอเสียชีวิตครับ
คือแท้งในท้องใช่ไหม
ใช่ไหมออกมาแล้วเสีย
คลอดออกมาแล้วค่ะ
คลอดออกมาแล้วเสีย
คลอดแล้วเด็กตายหนึ่งคนโรคพันคอ
ครับ
แล้วมีแท้งเปล่า ไม่มีกุมารมีเปล่า
มีสักยันต์ครับลงติด
สักยันมาอีก ยันอะไรจ๊ะ
ยันอะไรครับ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
พระให้สักให้หรือใคร
ก็คารวาสค่ะ
ฆราวาสสักที่ศีรษะ
ค่ะ
ของเขมรคืออะไรครับ
ของเขมรคือเขาหมอคนนี้เขาไปเรียนมาจากเขมรนะคะ
แล้วเขาทำอะไรครับ
เขาน่าจะ
อ๋อ คนสักยันต์นี่แหละครับที่เป็นหมอเขมรครับ
หมอเขมรด้วย
ครับ
หมอคนศรีสะเกษแต่ว่าเขาไปเรียนที่เขมร
อ๋อนั่นแหละครับว่าของเขมรนะครับ
สักมากี่ปีแล้ว
น่าจะประมาณเกือบ30 ปีแล้วค่ะหลวงพ่อ
30 ปีแล้วหมอเขมรเป็นฆราวาสสักให้
ค่ะ ก็ลงนะเมตตาหรืออะไรนี่แหละค่ะหลวงพ่อ
อ้าว ท่านเทวดา เขามีแผลในโพรงจมูกด้วย มีโรคไตด้วยการเงินและลูกเต้าก็มีปัญหา เกิดจากเด็ก ที่คลอดแล้วตายออกมาหนึ่งคนมีสักยันต์ด้วยสองอย่างนี้ ยังให้ผลอยู่หรือเปล่า
สักยันต์ใช่ไหมท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
สักยันต์เลยอะไรกันเล่าหนอ
หมอเขมรสักให้กลางศีรษะไม่รู้ว่าสักอะไร
ไหนกินน้ำมนต์ก่อนพอ ให้เขาหนอกินน้ำมนต์นั่นแล
ตัวอะไรครับ
สักมานานหรือยังเจ้าเอ๋ย
30 ปี
สักเพื่ออะไรกันท่านเอ๋ย
เมตตา
บอกว่าน่าจะนะเมตตานะคะ
ค้าขายเหรอ นะเมตตาครับ
สักเพื่อให้มีเสน่ห์มีเมตตาใครเห็นใครรัก
มีอาการเป็นเช่นไร
รู้สึกไงครับ ไม่รู้ปกติครับ
ยังปกติอยู่
กินอีกทีได้ไหม
เอาให้หมดเลยครับ
เยอะหมดเลย
นะครับถือไว้ เนี่ยไปได้ของ เนี่ยไปได้ ได้ครับ
เดี๋ยวมันลืมอีกอ่ะ
ผมไม่ลืมครับผมไม่ลืม
เป็นไงอาการ
เฉยๆค่ะหลวงพ่อ
ปกติ
ค่ะ
ปกติยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ถ้าอย่างนั้นท่านเอ๋ยก็ไม่มีอะไรเลยนั่นแหละนะแต่ควรจะบอกไว้แหละคราวหน้าหนาอย่าไปทำสักอีกแล
อย่าให้ใครมาจิ้มเนื้อจิ้มตัว
ค่ะ
ตามนี้ เพราะนั้นคลอดแล้วเด็กพันโรคพันคอยังมีอยู่หรือเปล่า
ยังมีท่านเอ๋ยเด็กยังมีเลยนั่นแหละนะเป็นหญิงหรือชายกันเล่าครา
ผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิงเหรอ
เด็กหญิงครับ
ค่ะ
เด็กหญิงครับ
9 ขวบ 9 เดือนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เป็นหญิงโรคพันคอ
มาหลวงตา
เธอเป็นลูกสาวเขา อยู่กับเขาตลอดหรือเปล่า
อยู่ตลอดค่ะ
แล้วมี ส่วนในการทำให้เขามีปัญหาเปล่าในชีวิต
ก็ไม่นะคะหลวงตา
ไม่ได้ทำอะไรมากมาย
ค่ะ
แล้วทำไมเขาถึงเจอปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องเงินเรื่องอะไรวะ เรื่องไอ้ครอบครัว
ไม่รู้เขาเป็นของเขาเองอ่ะ
เขาเป็นเขาเองเหรอวิบากเขาเองเหรอกรรมเขาเองเหรอ
ค่ะ
หรือเธอส่งผลก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนูไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่รู้ แต่ไม่ได้โกรธเกลียดมากมาย
ไม่
อ้าว น่าจะมีส่วนที่เธอทุกข์ทรมาน แล้วไปอยู่กับเขาเขาเลยทรมานทุกข์ไปด้วย
เจ็บตามเนื้อตามตัวด้วยค่ะหลวงพ่อ
อะไรลูก
เจ็บตามเนื้อตามตัวครับ
ค่ะ
อ๋อเขาก็เจ็บอะเธอก็เจ็บ
ค่ะ
ตามนี้
ก็หนูโดนร้ายจนตายอ่ะหลวงตาหนูก็เจ็บเนื้อตัวเหมือนกัน
เอา
โดนรับเหมือนกันครับ
ไอ้โรครัดคอใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ใส่
มันถึงตายไง
หลวงตารู้ไหมเพราะกรรมอะไรหนูต้องตายแบบนั้นน่ะ
ไปทำอะไรเธอไปทำอะไรใครไว้
หนูผูกคอตายเองอ่ะ
อ๋อ
มันก็เลยเป็นกรรมที่หนูจะต้องตายในหลายชาติแบบนั้นน่ะหลวงตา
อ๋อนี่เป็นกรรมของเธอเองเลย
ค่ะ
มันโทษเขาไม่ได้
ค่ะ
แต่ก็ถือเป็นกรรมร่วมกัน
ค่ะ
เขาก็เลยต้องเสียใจแล้วก็ต้องเกาะเขาไปเรื่อย
ค่ะ
ตามนี้
ชื่อครับ
เขาจะให้ไปเกิดแล้วเธอชื่ออะไร
เชื่อหมอร้าน
อมรรัตน์
อมรรัตน์
อรัตน์
กี่วันดีตายเอง
15 วัน
ตายเองก็15 วันเหมือนกันเหรอ
ครับ 10 15 วันครับ
ตายเองตายไม่เองก็ได้ไปเกิดก็15 วัน
ไม่ยังบางอย่างมันไม่ได้มีการทำกรรมกันเองเด็กไปตายเองเนี่ยมันไม่ต้องลดจำนวนลง
แต่มันก็ไปต่อไม่ได้อะหลวงตา
มันไม่ครบกำหนดใช่ไหม
ค่ะ
15 วันตามนี้โอเคเปล่า
ค่ะ
เมื่อไหร่ครับ
มีนาค่ะ
มีนาครับ
มีนาเขาจะบวชให้เธอ15 วัน ชื่อแล้ว
ครับอาหาร
อมรรัตน์กินข้าวอะไร
กินข้าวต้มกับโจ๊กค่ะหลวงตา
ข้าวต้มกระโจก
กินกล้วยน้ำว้าค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาชุดนางฟ้าค่ะ
ชุดนางฟ้าเขาหนึ่งชุด
ครับ
เอารองเท้าแก้วด้วยนะหลวงตา
ข้าวต้มนี้ข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มแบบไหนคะ เพราะมีโจ๊กด้วย
เด็กอ่อนนี่ก็ต้องมาได้แล้วเนี่ย
ข้าวต้มโจ๊กใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
โอ้
มันข้าวต้มมัดเป็นคนละภาษาแล้ว
อ๋อมี ก็ว่าข้าวต้มด้วยโจ๊กด้วย
ผูกคอตายตายทั้งสองอีกค่ะหลวงตา
เดี๋ยวข้าวต้ม
ข้าวเหนียวติดคอข้าวต้มมัด
ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว ข้าวต้มไหลๆเข้าไปไหลคอใช่ไหม
ใช่ข้าวต้มที่มีน้ำเป็นโจ๊กอ่ะ
ครับ
นี่ไม่รู้ภาษาแล้ว กินข้าว ต้มมัด
ปล่อยสัตว์ครับ
อ้าว ปล่อยสัตว์
ปล่อยให้หลวงตา
เอาอะไร
ปล่อยหอยขม5 โลพอแล้วค่ะ
ขม5 โล
ครับ การชุดนะครับ
จบ
นะ
ไปได้ อมรรัตน์
หนูคงไม่ต้องตายแล้วนะคะหลวงตา
ไม่ตายแล้วอธิษฐานให้เธอไม่ตายอีกแล้วต่อไปให้เธอมีชีวิตยืนยาว
ค่ะหลวงตา
สร้างบุญบารมีไปเอาลายที่8
คุณกัญชนาครับ กัญชนาครับ มาใกล้ๆครับ